สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้ก็จะมาดูการชื่นชมสาวไทยของโค๊ชอ๊อดนะครับ โดยล่าสุดโค้ชอ๊อดก็ได้ให้ออกมาพูดถึงสาวไทยนะครับ ให้สัมภาษณ์ ซึ่งโค้ชก็ได้บอกว่าไทยยังคงน่ารักกับวงการวอลเลย์โลกเสมอ ทั้งรอยยิ้มที่สดใส มีการให้กำลังใจกันนะครับ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตาม นี่ก็เป็นสิ่งที่โค้ชอ๊อดได้บอกนะครับ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับ ที่เป็นเสน่ห์ของสาวไทยอีกอย่างหนึ่ง ที่โค้ชบอกจริงๆ สนุกสนานสดใสของเราก็จับใจคนต่างชาติมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนพากย์หรือว่าแฟนๆต่างชาติเอง ก็ต่างชื่นชมรัวๆว่าดูสาวไทยแล้วมีความสุขตามไปด้วย นี่แหละครับเสน่ห์ของสาวไทยที่น่าชื่นชมจริงๆครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในสนามที่ในรอบ 8 ทีมสาวไทยจะสร้างสีสันอะไรอีก หรือจะสร้างประวัติศาสตร์สามารถทะลุเข้า 4 ทีมสุดท้ายเลยก็เป็นได้นะครับ